นะฮะเราเป็นมนุษย์พันธุ์ที่ ถึงเวลาทำทำจริง นะ แผนตั้งจริงนะฮะ เวลาที่มีการเตรียมตัว ก็ต้องเตรียมตัวจริงนะฮะเวลาเล่นเล่นจริงนะฮะ เที่ยวเที่ยวจริงนะ
ก็วันนี้ได้มาเข้าหลักสูตร Tune Up ของทางภูต้นกล้านะคะ ที่มาจัดให้กับบริษัทของเราก็คือ Stock Tomorrow นะคะ ได้แนวคิดในการสร้างทีมในการในการทำทีมเวิร์กนะคะหลายหลายหลายข้อเลย ที่สำคัญเนี่ยทำให้เราได้เห็นศักยภาพของเพื่อนร่วมงานหลาย ๆ คนเลยว่า จริงๆเนี่ยทุกคนมีศักยภาพมีไอเดียแล้วก็มี คือมีความสามารถมากๆอะทุกคนแล้วก็ทุกตำแหน่งนะคะ
ก็รู้สึกสนุกสนานมากครับเอ่อวิทยากรทุกคนเป็นกันเองครับ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการสัมมนาในครั้งนี้ก็มากเลย อย่างแรกคือได้ทัศนคติเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมครับ คือว่าวันนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องแบบ ควรคิดยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ ได้เลยว่าได้ได้เห็นเลยว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีแนวคิดเกี่ยวกับการทำงานเป็นทีมยังไงบ้าง แล้วก็การใช้ศักยภาพของแต่ละคนเนี่ยครับเราควรที่จะใช้ มากน้อยหรือขนาดไหนสัดส่วนในการใช้อะครับ เราก็จะได้รู้ว่าหลายๆคนมีศักยภาพมากแต่เราจะใช้มันยังไงให้ให้งานมันออกมาดีที่สุด
คือ ทางทีมงานเองเนี่ยก็คือได้มีการพัฒนาให้พวกเราเนี่ยเปิดใจคุยกันทำให้มีการเหมือนกับว่า อะไรที่มันติดค้างกันอยู่ในใจเนี่ยมันได้ถูกล้างออกไปแล้วแล้วก็มีการเพิ่มเพิ่มขึ้นเข้าหันหน้าเข้าหากันมากขึ้น คุยกันมากขึ้นประสานงานกันมากขึ้นสื่อสารกันมากขึ้น มันจะเป็นผลดีต่อองค์กรต่อไป แล้วก็มีการพากันไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้นะคะ
อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเห็นอีกด้านหนึ่งของเพื่อนร่วมงานที่ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็มีกิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น แล้วก็คิดว่าถ้าจบโปรเจกต์หรือว่ากิจกรรมนี้ไปเนี่ยคิดว่าเราเราน่าจะทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นค่ะ
เราได้รู้ว่า วิธีคิดของเพื่อนร่วมงานแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็สามารถนำวิธีคิดเนี้ยแล้วก็ความรู้สึกของแต่ละคนนะคะมาจูนเพื่อให้การทำงานให้มันมีประสิทธิภาพขึ้น แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเพื่อนแต่ละคนคิดกับเรายังไง คิดกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆยังไง แล้วพูดว่าแต่ละคนมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงนะคะ แล้วก็เราจะได้รู้ว่า เอ่อทำให้เรารู้ว่า เราจะต้องเข้าไปเสริม หรือเข้าไปช่วยในส่วนไหน และเขาจะต้องเข้ามาช่วยเราในส่วนไหน เพื่อให้องค์กรเดินหน้าต่อไปค่ะ
อะไรที่ไม่เคยได้รู้ก็ได้รู้นะคะ แล้วก็อะไรที่เคยรู้มาแล้ว แต่ไม่เคยเอามาใช้ก็ได้กลับมาใช้ในวันนี้ นอกเหนือจากที่ได้ในเรื่องของความสามัคคีได้ปลดล็อกตัวเองกับเพื่อนร่วมงานแล้วเนี่ย เรายังได้รู้ว่าทัศนคติของเขาว่าเป็นยังไง และทัศนคติของเรายังไง สามารถ tune up ได้ยังไงบ้าง และอ้อมเชื่อได้เลยเหลือเกินนะคะว่าหลังจากที่จบ training นี้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยยอดขายหรือแม้แต่องค์กรที่ทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
หนึ่งคือได้รับรู้ความคิดในความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆสองก็คือได้รับรู้ความสามัคคีความรู้สึกที่เราไม่เคยได้รับรู้มาก่อนสามก็คืออะไรที่แปลกใหม่แหวกแนวที่ไม่เคยทำก็ได้รู้ค่ะแล้วก็ความอบอุ่นในกลุ่มการทำให้เราได้ซึมซับความรู้สึกของแต่ละคนว่าเรียนแล้วรู้สึกยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ก็อาจจะมี สิ่งที่มัน ถกกันอยู่นะครับ อ่าทีเนี้ยตัวกิจกรรมเนี่ยมันก็จะช่วยเราละลายพฤติกรรมได้นะครับ ก็จากที่ เห็นกันในแต่ละคนนะครับที่เขา อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันพอได้มาร่วมกิจกรรมเนี่ยเขาก็ได้พูดคุยกันมากขึ้น นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ
กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า
เราจะชนะตัวเองได้ไหม
อย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไร
จึงอยากจะขอ เพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้อง ถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม
และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั้นคือ อะไร